อันนี้ผมทวนผมนะได้
ได้ได้ได้ต่อสบายเลยพี่
เดี๋ยวซ้อมแล้วแม่งจำ นั่นไง เคยมีอะไรเนี่ย เคยมีจริง รูดเกิน เพลงอะไรวะเนี่ย ลืมหมดแล้วอ่ะ
สติ๊กเกอร์
ฮะซิงเกิลเล่นด้วยเหรอ
เฮ้ย ตายแล้วพี่
จริงปะเนี่ย เฮ้ยบ้า เฮ้ยจริงปะเนี่ย นี่ก็นี่อ่ะ แค่ โอ้
สติ๊กเกอร์ สติ๊กเกอร์
เลยเลย
อะไรวะ
เลย ตายตายตาย